สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ หาย สิบหก ปี ไร้การติดต่อ เผยสาเหตุออกห่างเหลือเฟือ น้องหยกเผยสาเหตุ แยกตัวออกห่างเหลือเฟือ ถ้าหากย้อนกลับไปเมื่อประมาณ สิบ กว่าปีที่แล้ว เชื่อว่าหลายๆคนน่าจะคุ้นเคยกับน้องหยกมกจก ตลกรุ่นเยาว์ ที่มีเอกลักษณ์ผมจุกตั้งสูงสองข้าง แถมความสามารถเพียบ เรียกเสียงหัวเราะจากคนดูมาไม่น้อย โดยมักจะเล่นคู่กับเหลือเฟือจตุรงค์มกจก จนกลายเป็นขวัญใจมหาชน โดยในยุคนั้นผลงานเด่นคือหนังเรื่องช้างเพื่อนแก้วในบทนวล ซึ่งในตอนนั้นเธอเติบโตกลายเป็นสาวสวย เรียกเสียงฮือฮาสนั่นโซเชียล จนกระทั่งรายการดังได้มีการเชิญน้องหยกมกจกมาออกรายการ หลังจากที่หายหน้าและไร้การติดต่อกับอาแท้ๆอย่างเหลือเฟือมกจกนานถึง สิบหก ปี โดยเหลือเฟือมกจกเปิดใจเคลียร์กรณีไม่ได้ติดต่อน้องหยกมกจก ยืนยันว่าไม่ได้ผิดใจอะไรกัน ซึ่งตนเองไม่รู้ว่าไปไหนไปทำอะไร มาเจอกันล่าสุดก็ตอนที่ออกรายการกัน และรู้เรื่องราวชีวิตลำบากของหลานพร้อมกับทุกคน จากนี้ถ้าสถานการณ์ปกติก็อาจจะมีการชวนมาเล่นตลกหรือชวนมาทำงานด้วยกัน โดยสาเหตุที่แท้จริงที่น้องหยกมกจกที่แยกตัวจากเหลือเฟือมกจกไป ซึ่งในขณะนั้นถือว่าเป็นดารารุ่นเยาว์ที่มีผลงานมากมาย โดยน้องหยกมกจกเมื่อถูกถามว่า สิบหก ปีที่ห่างหายกันไป แทบจะไม่ได้ติดต่อคุณอาเลย เป็นเพราะอะไร หลังจากที่ออกมาหนูก็ย้ายตามพ่อตามแม่ไปอยู่ต่างจังหวัด แล้วตั้งแต่แม่จากไป อาจจะเป็นเพราะว่าเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ด้วย แล้วหนูก็ไม่รู้ว่าอายังใช้เบอร์เดิมอยู่ไหม ก็เผยว่าจริงๆ เพราะว่าเรื่องที่ผ่านมา มันเป็นเรื่องที่นานเป็น สิบ ปีแล้ว ซึ่งอันนั้นเป็นเรื่องที่หนูก็ไม่รู้ เพราะตอนนั้นหนูยังเล็กมาก ความคิดความอ่าน หนูก็ยังไม่มี หนูก็ทำไปตามที่เขาบอก แต่คือทุกวันนี้หนูก็โตแล้ว รับผิดชอบตัวเองได้แล้ว มีความคิดเป็นของตัวเอง ซึ่งมันไม่ได้มีอะไรที่เคลียร์ ส่วนทางด้านเหลือเฟือมกจกเผยว่า คนเคยทำงานร่วมกันมา ต่อให้เป็นคนอื่นที่เคยทำงานด้วยกัน เราก็คิดถึง ยิ่งเป็นหลาน อย่างน้อยมันก็คือหลาน เพราะเมื่อก่อนไปไหน น้องหยกคือโลโก้ เราก็พูดในซีดี วิดีโอตลอด เขาจะตกอับ เขาจะได้ดีอะไร เขาก็คือหลาน ก็คิดถึง ขอขอบคุณแหล่งข่าวจาก เดลี่ไลฟ์เอ็กซ์เพรส ดอท คอม ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ